สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับ สำหรับในวันนี้ครับก็จะเป็นการ ดูดวงชะตากันละ จะเป็นการดูดวงชะตาของผู้ที่เกิด วันจันทร์ครับ จะดูดวงกันด้วยตำราทักษาจร ก่อนอื่นก็ต้องขอทำความเข้าใจเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะ ทำนายทายทักเกณฑ์ชะตาชีวิตกันเนี่ย คือตำราทักษาจรนี่เป็นตำราที่ว่าด้วยดาวเก้าดวง ที่จะส่งผล ให้กับชีวิตมนุษย์เราในด้านดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไป คนที่เกิดวันอาทิตย์ ถึงวันเสาร์ ก็จะรับอิทธิพลจากดาวเก้าดวงเหมือนกันหมด ดาวเก้าดวงนั้นก็ที่จะให้ผลก็คือดาวอาทิตย์ถึงดาวเสาร์ ดาวราหูและดาวเกตด้วย แต่ทีนี้ การให้ผลของแต่ละวันเนี่ยจะแตกต่างกันไป เพราะว่าการเดินจรในการให้ผลของแต่ละวันเนี่ยตารางเขาจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของแต่ละวันไม่เหมือนกันจึงทำให้ ดวงของคนเรานั้น แตกต่างกันไปจากการ ให้ผล ของดาวเก้าดวง ปีละดวงปีละดวงนะครับ ในวันนี้นะก็จะดูคนที่ เกิดวันจันทร์ ที่มีอายุ ยี่สิบสอง ปี ถ้าพูดถึงคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเก้าขวบนี่ดาวเขาก็ส่งผลไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ก็เป็นช่วงในเด็กๆยังไม่ เด่นชัด จนมาถึงสิบแปดปีบริบูรณ์เต็มนี่ก็รอบที่สอง ในวันนี้จะดูคนวันจันทร์ที่มีอายุ ยี่สิบสอง ปี ถ้าจะนับกันก็เป็นรอบที่สามคือ ดาว ดวงที่ห้าที่จรมาต้อง นั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเอง สำหรับดาวพฤหัสนี่เก้าปีเข้ามาทีนึง ตอนยี่สิบสองปีนี่จรมาต้องคนวันจันทร์ถ้าบวกไปทีละเก้า ก็จะเป็นคนที่มีอายุ สามสิบเอ็ด สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกและแปดสิบห้าปี นี่ก็จะเป็นการจรมาต้องของดาว พฤหัสเช่นกัน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ฉะนั้นคำทำนายนี้ก็จะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เรามาเริ่มดูกันครับว่าเมื่อคนอายุดังกล่าวนี้ดาวพฤหัสจรมาต้องเป็นอย่างไรเขาบอกว่า ดาวพฤหัสนี่ก็เป็นศัตรูกับ ดาวจันทร์ เรียกกันว่า จันทร์กับครูเป็นหริแก่กัน คือดาวพฤหัสนี่ตาม ตำนานชาติพระเคราะห์นี่เขาบอกว่า เป็นพ่อของดาวจันทร์ ที่เป็นศัตรูกันก็เพราะสาเหตุว่า พ่อคือดาวพฤหัสเนี่ยยกลูกสาวคือ นางจันทร์ ให้กับพระอาทิตย์เป็น คู่ครอง ซึ่งในวันหนึ่งพระอาทิตย์ออกไปป่าตามเรื่องนะเขาบอกว่าไป หาอาหารการกินต่างๆมาละ หน้าที่พักของ นางจันทร์หรือดาวจันทร์เนี่ยก็มีดาวอังคาร เป็นคนทันมาจากไหนไม่ทราบได้ ก็ลงมาใกล้ชิดสนิทสนมกับ ดาวจันทร์ แต่ก็ อยู่ในสายตาของผู้เป็นบิดาได้รู้เห็นแล้วว่า เอนางจันทร์ที่เป็นลูกสาวนี่ ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามและไปใกล้ชิดสนิทสนมกับคนอื่น พอดาวอาทิตย์กลับมาจากป่านี่ พ่อตา ก็คือดาวพฤหัสนี่แหละก็เอา เชี่ยนหมากสองเชี่ยนมาต้อนรับ ซึ่ง ดาวอาทิตย์แปลกว่าทำไมดาวพฤหัสนี่มาต้อนรับด้วยเชี่ยนหมากสองหมาก ทุกทีเอามาเชี่ยนหมากเดียวมาต้อนรับนี่ ก็เลยถามเพราะเหตุใด ดาวพฤหัสก็บอกอยากรู้ก็ไปดูเอาเอง พอดาวอาทิตย์ไปดูก็ได้เห็นตำตาละว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องเป็นราว จึงทำให้ นางจันทร์หรือดาวจันทร์เนี่ยเขาโกรธมาก จึงกลายเป็นศัตรูของ ดาว พฤหัส จากนั้นเป็นต้นมาที่เรียกกันว่า จันทร์กับครูเป็นอริแก่กันเขาโกรธที่ไปปากบอน ทีนี้คนวันจันทร์อายุดังกล่าวเนี่ยครับเมื่อ ดาวพฤหัสจรมาต้องเนี่ย เป็นดาวคู่ศัตรู เป็นดาวอริกันย่อมไม่ให้ผลดี ฉะนั้นในปีนี้เนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยคิด จะทำอะไรต่างๆนี่ มักจะสำเร็จยากสักหน่อยนึง มันมักจะมีอุปสรรคมา ขัดขวาง ทำให้เกิดความสำเร็จยากแต่ก็สำเร็จเหมือนกันแต่ยากสักหน่อยหนึ่งเป็นปีที่จะเหนื่อยสักหน่อยนะครับในการต่อสู้ชีวิต เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นเรื่องราวระหว่าง เด็กกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กับเด็ก สำหรับคนที่ เป็นผู้ใหญ่ที่เกิดวันจันทร์ อาจจะเป็น พ่อแม่ปกครองดูแลลูกหลานบริวาร หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้างานต่างๆเนี่ย ในปีนี้เขาบอกว่า จะทุกข์ใจ เรื่องเกี่ยวกับ บริวารสักหน่อยนึง ก็คือหมายความว่า บริวารอาจจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาซึ่ง จะต้องไปเคลียร์ไปแก้ไข หรือนำเรื่อง เสื่อมเสียชื่อเสียงสักหน่อยสำหรับบริวารเนี่ยนะครับจะนำเรื่องเหนื่อยๆมาให้ ตามเกณฑ์ที่ ดาวพฤหัสจรมาต้องดาว จันทร์เนี่ยท่านกล่าวไว้ว่า ในปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ด้วย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานด้วย ถามว่า ถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงงานเนี่ยจะดีไหม เขาบอกว่าจะดีขึ้น กว่าแต่เดิม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในปีนี้ มาดูเกี่ยวกับใน เรื่องของการงาน เป็นยังไงกันบ้าง การงานของผู้ที่เกิดใน วันจันทร์อายุดังกล่าวนี้ ปีนี้เหนื่อยสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดูเหมือนว่า จะมี เรื่อง ยุ่งยุ่ง มีอุปสรรคมีปัญหามากมายในเรื่องการงานเนี่ย ท่านบอกว่า สำหรับ คนวันจันทร์ที่เป็นลูกน้องเขาทำงานอยู่ตามห้างร้านบริษัท จะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ตามเถอะ ให้ระวัง จะมีปัญหากับเจ้านายที่รูปร่างขาวๆท้วมๆ ดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยสอนศิลป์ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นะครับสำหรับ เจ้านายที่มี รูปร่างขาวๆท้วมๆ ดังกล่าวแล้วนะครับถ้าได้เปลี่ยนแปลง การงานก็จะดีขึ้นคือมีเกณฑ์โยกย้าย อยู่สูงมีแนวโน้มมากนะฮะท่านอยู่ในที่ทำงานนี่อาจจะไม่สบายอกสบายใจอาจจะมีเหตุที่ทำให้ ได้งานใหม่เปลี่ยนงานใหม่แล้วก็ จะดีขึ้นนะครับ แต่ก็ระวังสักหน่อยนะครับสำหรับคนขาวๆท้วมๆนี่แหละ ถัดต่อมาครับ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ของคนที่เกิด วันจันทร์ในปีนี้เป็นอย่างไรครับ ตามตำรากล่าวไว้ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการใช้จ่ายมากนะ จะมีสาเหตุให้ต้อง หมดเงินหมดทองมาก ในเรื่องต่างๆเป็นความจำเป็น แล้วท่านกล่าวไว้ว่าการเงินในปีนี้ ถ้าพี่น้องชาววันจันทร์เนี่ย จะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจ ในด้านต่างๆนี่ ก็ต้องใช้ความพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะ เพราะว่าเขาบอก อาจจะเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินขึ้นได้ โดยเฉพาะอ้าว ถ้าพี่น้องชาววันจันทร์ที่ชอบเล่นหุ้นเล่นอะไรเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ดูให้ดีนะครับมันผันผวนได้ มากเลยทีเดียวเกี่ยวกับการเงิน ซึ่ง ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือในปีนี้ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันแต่พอดีดาวพฤหัสเข้ามาก็เลยทำให้แบบ ผันผวนอาจจะเกิดการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการ ลงทุน ในเรื่องต่างๆได้ หรือว่าเกี่ยวกับ เรื่องของการให้คนขอหยิบขอยืมนี่ โอ้โหนะ ในปีนี้นี่ถ้าเกิดมีใครมาขอหยิบขอยืม หมายมีความเดือดร้อนมีความจำเป็นเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย ถ้า หลีกเลี่ยงได้ก็ควรที่จะ หลีกเลี่ยงเสีย เพราะว่าเป็นปีที่ จะสูญเสียเงินได้นะครับต้องระวังให้มากเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการเงิน มาดูเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภบ้าง ว่าเป็นอย่างไร ดังกล่าวแล้วนะครับดาวที่เป็นดาวคู่อรินี่ จรเข้ามาเนี่ย พึง ระวังนะครับอย่าไปทุ่มเทเกี่ยวกับการเสี่ยง หรือการ เล่นลอตเตอรี่ต่างๆนี่ ปีนี้เมื่อดาวอริเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าโชคลาภจะเป็นไปได้ยาก ถ้าจะซื้อเพื่อความสบายใจซื้อเล็กๆน้อยๆก็พอมีโอกาสเหมือนกันแต่ท่านบอกว่า แนวโน้ม ที่จะไม่มีโชคลาภเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงนะครับอ้าวถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่เล่นก็ก็จะดีนะครับในปีนี้เพราะ ลาภไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นักนะ มาดูเกี่ยวกับเ, เรื่องของ ความรักบ้างว่าเป็นอย่างไร ในปีนี้ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนี่ก็ไม่ค่อยปกติเรียบร้อยเท่าไหร่ คนที่เป็น คู่ครองกันอยู่เนี่ย ในปีนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเรื่อง ขัดอกขัดใจกันอยู่พอสมควร เป็นปีที่เอ๊ะทำไมรู้สึกว่า มันจะมีเหตุให้ทะเลาะกันอยู่เรื่อย แต่ก็ไม่รุนแรงอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เกิดความรำคาญ เกิดความหงุดหงิดบ่อย ในเรื่องคนที่มีคู่รักกันอยู่แล้ว แล้วถ้าคนที่ ยังโสดอยู่เป็นอย่างไรและมีความรักในปีนี้เป็นอย่างไรหรือพบรักในปีนี้เป็นอย่างไร ท่านบอกว่า ถ้าเกิดปิ๊งใครสักคนหนึ่งหรือเกิดพอใจสักคน พอใจใครสักคนหนึ่งในปีนี้ จะไม่ค่อยสมหวัง จะเกิดเหตุพลัดพรากจากกันจะมีอุปสรรค หรือว่า คนที่รักกันชอบกัน มุ่งหมายกันอยู่แล้วเนี่ย ตามตำราท่านกล่าวไว้ว่าจะมีมือที่สามคือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ มาเป็นตัวปัญหา มาเป็นตัวที่ แบบคอยกีดกั้น โอ้อย่าเอาเลยคนนู้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้น ดูท่าทางแล้วเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอ่า ก็จะเกิดความไม่สบายใจนะเพราะว่าผู้ใหญ่มากีดกั้นนี่อ่าไม่เห็นด้วยในเรื่องความรัก อ่าก็คือว่าเรื่องความรักนี่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ เรามาดูกันในด้านสุขภาพบ้างว่าเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงในด้านสุขภาพนี่ ก็ไม่ใช่หมายความว่า คนวันจันทร์จะต้อง เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าพูดถึงแนวโน้มเกี่ยวกับ เรื่องของสุขภาพ ที่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปในส่วนนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในด้านของ กระเพาะอาหาร การย่อยอาหาร หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ กรดไหลย้อน ให้ระวังนะฮะเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารคือกระเพาะอาหาร หรือต่อมต่างๆในร่างกาย เช่น ต่อมลูกหมาก คุณผู้ชายก็ควรระวังนะฮะในปีนี้หรือ มดลูกเกี่ยวกับระบบรอบเดือนอะไรต่างๆนี่ ก็จะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นนะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นแนวโน้มนะครับ คือว่า ให้ระวังไว้ในจุดอ่อนต่างๆเหล่านี้ ต่อมต่างๆในร่างกาย ต่อมน้ำลาย ต่อมทำซินอะไรต่างๆนี่จะ ไปอยู่ที่ไหนกินอะไรก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ต้องดู เกี่ยวกับเรื่องของ ฝุ่นฟันอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงไว้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ควรระวัง ก็จะขอสรุปนะครับ ในปีนี้ ก็เป็นปีที่มี อุปสรรคในเรื่องต่างๆสักหน่อย มีการโยกย้าย เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ก็มีอุปสรรคมีปัญหา การเงินพึงระวัง ความรักไม่ค่อยราบรื่น สุขภาพ จุดอ่อนก็อยู่ดัง ที่กล่าวมาแล้วนะครับ สำหรับคนวันจันทร์เนี่ยนะ ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดาวที่เป็นคู่อริเข้ามาเนี่ยถามว่า มีวิธีการแก้ไขไหม โดยมากส่วนใหญ่เนี่ยครับที่ หมอดูหลายท่านหลายคนเขาแนะนำเขาบอกทำบุญไปเลย เลี้ยง เพลพระไปเลยเลี้ยงพระไปเลยสิบเก้าองค์ เพราะว่า พระรหัสนี่เขามีกำลังสิบเก้า การเลี้ยงพระสิบเก้าองค์เท่ากับเป็นการบูชาร้ายให้เป็นดี บูชาดาวพฤหัสเป็นสัญลักษณ์นะครับมีสิบเก้าองค์ แต่ถ้าสำหรับ ใครที่ไม่พร้อมที่จะ ทำบุญเลี้ยงพระวิธีการแก้เคล็ดนี่เขาบอกว่า ให้ถวาย บาตร แล้วก็ไตรอาศัย ตามร้านสังฆทานเขารู้จักดีนะครับบาตร และไตรอาศัยร้านสังฆทานหรือร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับพระเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปบอกท่านนะว่าเป็นการ แก้เคล็ดเสริมดวงซื้อมาถวายแก้เคล็ดเสริมดวงเลย และดาว พฤหัสเนี่ยนะครับก็เป็น ดาวเกี่ยวกับวิชาความรู้การศึกษาเนี่ย การแก้อ่ะการแก้เคล็ดเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่าถ้าท่าน อ่ามีหนังสือหนังหาเก่าๆที่ใช้แล้วที่อ่านแล้ว เป็นวิชาความรู้หรือจะซื้อใหม่ก็ได้นะ เป็นวิชาความรู้สารคดีต่างๆก็ทำบุญด้วย หนังสือหนังหาเพื่อเพิ่มพูนปัญญาให้กับผู้อื่น เราอาจจะไปทำบุญตาม ถิ่นทุรกันดาร ถิ่นที่ขาดแคลนตามห้องสมุดต่างๆเนี่ยนะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ได้ศึกษาคือเป็นการ ให้วิทยาทานแก่เขาละนะครับ นี่เป็นการ แก้เคล็ดตามหลักวิชาทักษาจรนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวทั้งหมดที่ นำมาเสนอท่านนะครับ เป็น ความเชื่อ ส่วนบุคคล ท่านก็ลองพินิจพิจารณาดูให้ดีนะครับว่ามันมีเขาบ้างไหม จะได้ระมัดระวังนะครับ การดูนี่ไม่ใช่หมายความว่าคนวันจันทร์จะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นแนวโน้ม เท่าที่เคยเทียบมาแล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มักจะ เข้า ในเรื่องของการทำนายแต่ว่าไม่ได้เข้าทุกเรื่องทุกอย่างในการทำนายก็มีส่วนนู้นบ้างส่วนนี้บ้างเล็กๆน้อยๆแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ กดสับตะไคร้ด้วยเออไม่ได้ครับสับตะไคร้นี่แหมมันต้องยำหรือต้มยำ Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงพบแต่ สิ่งที่สมหวัง สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ห่างไกลออกไป อย่าเข้ามากายใกล้ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาววันจันทร์ ถ้าเจอก็เจอน้อยที่สุดหรือไม่เจอเลย ก็จะเป็นการดียิ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ